ให้เขาร้องเพลง
หมีภู
สวยนะนี่มีศาลาเจ้าแม่กวนอิมด้วยนะ มีกระทงจระเข้ด้วยนะ เป็นเทียนนะทำเป็นกระทงดอกบัวแล้วก็ลอย
อร่อยมากๆเลยค่ะราดหน้าปลาเต้าเส้น เหมือนอลิสบอกเลยค่ะ
นึกว่ากินอยู่บนขั้วโลกเหนือนะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันเพ็ญเดือน 12นะคะลอยกระทงนะคะ จะพาอลิซไปล็อกเป้า เดี๋ยวไปดูนะคะว่าอลิซจะไปลอยกระทงตรงไหนนะคะ ตามนะคะ
ตอนนี้กำลังเดินทางนะครับ
ให้เขาร้องเพลง
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับอาม่า
วัดดอนหวายแล้วค่ะ เดี๋ยวตามเข้าไปข้างในเลยนะคะ ปีนี้วัดจัดงานใหญ่อยู่นะคะ คนเยอะ วันนี้เป็นวันลอยกระทงนะคะ ประเพณีทุกคนก็ต้องเอากระทงมาขอขมาพระแม่คงคา เดี๋ยวดูว่าปีนี้จะมีงานประกวดนางนพมาศด้วยเปล่านะคะ
ตอนนี้อยู่ที่ร้านตุ๊กตาระบายสีนะคะ เด็กๆต้องชอบแน่ๆเลย ไปดูนะ คนอย่างเยอะ ตัวละ 20 บาทอลิซจะเอาลายอะไรลูก ลายอะไรคะ เราไปดูนะ
ร้านนี้นะครับ ร้านมุมศิลปะตุ๊กตาระบายสีตุ๊กตาปูนปลาสเตอร์ไประบายสีแล้วก็มีแบบระบายลงไปบนแผ่นผ้าด้วยนะระบายสีฟรี
ร้านนี้ให้สีด้วยค่ะอาม่า มีเป็นผ้า 30 บาท กับแบบปูนปั้น 20 บาท เลือกลายได้เยอะมากๆเลยอลิซเอาแบบไหนกลับบ้านลูก เป็นภาพใช่ไหมคะ เป็นลายอะไรคะ
หมีภู
เขาจะเอาสีอะไรให้อลิซบ้าง
มีเด็กระบายสีตรงนี้ วันนี้วัดมีงานนะครับ คนเยอะมากเลย เดี๋ยวเรามาเดินดูบรรยากาศนะครับ ก็จะมีพ่อค้าแม่ค้ามาขายของ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในลอยกระทงก่อนนะครับร้านนี้จะเป็นกินอาหารแห้ง ตรงนี้เป็นกระทงนะครับ แต่ปีนี้เขาไม่มีเวทีนะครับ ลูกโป่ง นี่ตรงข้างหน้านั้นมีกระทงด้วยนะ เหมือนกับเป็นกระทงประดิษฐ์ขายตรงนี้เป็นพวกของกินนะ มีไส้กรอกอีสาน แล้วก็ตรงนั้นโรตีนะครับ ตรงนี้เป็นร้านปังเย็นนะ ตรงนี้ร้านต้นไม้นะครับ อันนี้เป็นน้ำนะ ร้านขนมนะครับ มีผักด้วย ลูกชิ้นปิ้ง ด้านนี้ก็จะเป็นน้ำตาลมะพร้าว ปีนี้มีของมาขายเยอะนะครับ ตรงนี้จะเป็นร้านขายของเบตเตอร์เล็ตนี่ แล้วก็มีปลาหมึกย่าง โอ้โห ร้านนี้คนเยอะ น่ากิน ร้านไอติมนะ ลุงใจป้าสาวรสแซ่บเป็นร้านส้มตำไก่ย่าง ตรงนี้จะเป็นท่าน้ำที่เข้ามาลอยกระทงตรงนี้นะ สวยนะ นี่มีศาลาเจ้าแม่กวนอิมด้วยนะ แล้วก็ตรงนี้เป็นท่าน้ำนะครับ
ถึงท่าน้ำของวัดดอนหวายแล้วนะคะ วันนี้จัดสวยมากเลยค่ะ สะอาดด้วยนะคะ คนเยอะ
ตอนนี้นะคะอลิซกำลังนั่งร้องเพลงลอยกระทงอยู่ ไหนลอยกระทงร้องยังไงลูก
ลอยกระทง บุญที่สวยเราสุขใจ บุญ สวยสุดใจ
นี่คือบรรยากาศเดี๋ยวจะไปปล่อยกระทงให้อาม่านะปีนี้น้ำขึ้นนะเนี่ยไม่มีอะไรกั้นเลยนะเดินลงไปได้เลย เนี่ยครับตอนนี้เขาทำดีมากเลยนะเป็นลานเดินกว้างๆแล้วก็พื้นดีขึ้นกว่าเดิมตรงนี้จะเป็นทางเดินไปตรงโป๊ะเรือนะติดไฟด้วยข้างหลังเห็นไหมครับสวยนะวันนี้เขามีประดับไฟ สวยมากเลยนี่นะครับเป็นกระทงของอาม่าสวยไหมอาม่าอธิษฐานแล้วใช่ไหม
ยัง
อาม่าบอกหน่อยว่าลอยกระทงเป็นประเพณียังไง
วันลอยกระทงนี่นะคะ เป็นพนีเป็นพนีเป็นพนี เป็นประเพณีสืบต่อกันมานะ ตั้งแต่สมัยกรุงสุโขทัยเลยนะคะลอยกระทงเพื่อที่จะขอขมาพระแม่คงคานะคะ ที่เราได้นำน้ำมาดินมาใช้นะคะ
เดี๋ยวเราจะเอาไปลอยกันนะครับ
เดี๋ยวลูก
มีกระทงจระเข้ด้วยนะ น่ารักดีเดี๋ยวป้าจุดให้
เอาไม่ดี
โอเคเดี๋ยวจะลงไปลอยกระทงแล้วนะครับ
เดี๋ยวแป๊บ พิธีลูกจะได้ทำเป็นนะ
กระทงไปแล้วนะลอยไปแล้ว
ค่ะ ไปค่ะ โอเค
ค่อยๆนะลูก นี่กระทงอลิสนะครับ ปลาได้กินด้วยนะ
โอเคค่ะลอยกระทงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เขามีตลาดนัดคนเดินนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเดินดูว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ
นี่ของอลิสอลิสไม่จุดเทียนเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าในตลาดนัดมีอะไรบ้างนะสวยนะ
มาตรงนี้กับคนไม่เยอะนะคะ คนเดินไม่เบียดกันก็ดีเลยค่ะ
ตรงนี้จะเป็นทางออกแล้วนะครับกระทงของกินของเล่นขนมนะครับผลไม้เสื้อผ้ารองเท้าของทอดไส้กรอกลูกชิ้นบ้าบิ่น นี่นะทางเข้า
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พาลิศมาล็อกเป้าลอยกระทง ติดตามช่อง Alice Lock Pao นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขในวันลอยกระทงนะคะ บุญรักษากันนะคะ
ตอนนี้นะเรามาอยู่ที่ฟู้ดแลนด์ฟู้ดแลนด์เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตเปิด 24 ชั่วโมง มาดูกันนะว่าเรามาฟู้ดแลนด์เราไม่ได้มาช้อปปิ้งซื้อของนะครับ
เดี๋ยวตามเข้าไปดูนะคะ
ตรงนี้เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ ภายในฟู้ดแลนด์ก็จะมีร้านอาหารถูกและดี เปิด 24 ชั่วโมงนะ บรรยากาศก็โอเค สบายๆ เขตนครปฐมสาขานี้ยังเปิดแค่ 5 ทุ่ม แต่ถ้ากรุงเทพนี่เปิด 24 ชั่วโมงแล้วนะครับ นี่เรามาดูร้านถูกและดีเนี่ยเมนูเนี่ยเขาจะเป็นแบบแผ่นรองจานเลยนะ ก็จะแบ่งเป็นหมวดทานเล่น อาหารหลัก อาหารหลักของเอเชีย ของหวาน เครื่องดื่ม สามารถขอเป็นเมนูที่มันมีรูปภาพได้นะครับ เราก็จะรู้ได้ว่าหน้าตาอาหารมันเป็นประมาณไหนนะ พวกซุป สลัด ยำ สปาเกตตี้ ไส้กรอก สเต็ก จะมีข้าว
เอาข้าวผัดอเมริกันหนึ่งที่ไก่ตะกร้ายำวุ้นเส้นสลัดทะเล ราดหน้าปลาเต้าซี่ข้าวราดกะเพราหมูสับของที่นี่ต้องไม่เหมือนที่อื่นแน่เดี๋ยวมาดูรสชาติเขากันนะคะสลัดทะเลนะ ทั้งกุ้งสดตัวโตปลาหมึกแล้วก็มีปลามาแล้วค่ะข้าวผัดอเมริกันแต่หายไปหนึ่งชิ้นอยู่ตรงนี้ค่ะ ยำวุ้นเส้นแบบไทยๆค่ะหัวไก่กุ๊กกุ๊กอันนี้คือเมนูไก่ตะกร้านะคะคือไก่ทอดชุบเกล็ดขนมปังมาแล้วค่ะกะเพราหมูสับไข่ดาวใช้เนื้อหมูอย่างดีไม่มันผัดแห้งน้ำมันก็น้อยหอมกลิ่นกะเพราด้วย
หมดเกลี้ยงเลยค่ะเดี๋ยวปลาสองตัวอร่อยมากๆเลยค่ะราดหน้าปลาเต้าเส้น ของฟู้ดแลนด์ต้องมาลองนะคะ
ไส้กรอกยังอร่อยเหมือนในซุปเปอร์ของฟู้ดแลนด์เลยไส้กรอกอย่างดีโดนควันหนังกรอบเนื้อนุ่ม
เหมือนอลิซบอกเลยค่ะ อร่อยมาก
เดี๋ยวจะลองชิม
โหอร่อยมาก
ยำวุ้นเส้นสไตล์ไทย
กะเพราเขาอร่อย
อร่อยมากแซ่บมากยำวุ้นเส้นนี่เป็นเมนูแนะนำนะ ลองจิ้มก่อนอร่อยมาก กรอบนะทอดเหมือน fish and chips แต่เป็นไก่อร่อยมากแนะนำ
อร่อย
แนะนำ
อร่อย
กะเพราอร่อยมากเลยนะคะเป็นเมนูอีกเมนูหนึ่งนะคะที่จะต้องทานเลยค่ะ สุดยอด อร่อยค่ะ
ตอนนี้ก็กินจนหมดแล้วนะครับอลิซกินใหญ่เลย เป็นไงบ้างครับว่า
เคยกินเยอะขนาดนี้เลยค่ะมาบอกว่าฟู้ดแลนด์ปุ๊บอาม่าจัดเต็มแน่นไปหมดเลยค่ะ อย่าลืมติดตามช่อง Alice Lock Pao นะคะ
ตอนนี้ก็กินเสร็จแล้วนะครับฟู้ดแลนด์สาขาศาลายานะในโครงการ BO ก็ใครที่จะมากินฟู้ดแลนด์สาขานี้นะ เตรียมเสื้อหนาวมาด้วยแอร์หนาวมากนึกว่ากินอยู่ขั้วโลกเหนือนะฟู้ดแลนด์เนี่ยเขาจะมีเมนูแนะนำอยู่หน้าร้าน Special Combo Set เมนู of the Month ครับแล้วตรงนี้เป็น Special XO Squid มีฟู้ดแลนด์สาขานวมินทร์ด้วยนะครับฉลองเปิดสาขาอันนี้จะเป็นเมนูเป็ดลมควันแล้วก็นี่มีซุปทูน่านะครับ
อย่าลืมกดติดตามให้นะคะแล้วเป็นกำลังใจที่อยู่ไปนะ